ตือฮวนศรีราชาเจ้าเก่า เขามีเครื่องใน 12 ชนิดเลย นี่ไส้เน้นๆจุกๆเลย หอมมาก โอ้โหนี่เลยน้ี่แซ่บมากแซ่บมากหอม
โอ พริกเน้นๆ เอ้ย
มันหยุดไม่อยู่แล้ว สมแล้วทำไมเขาถึงเป็นตำนานนี่ ได้เลย จะบอกว่าทำไมร้านนี้ถึงเปิดเป็นตำนานเพราะว่าตือฮวนเนี้ยคือเขาเปิดตั้งแต่สมัยรุ่นอากงอ่ะเปิดตั้งแต่